ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรายืนอยู่ที่นะครับร้านที่จัดจำหน่ายบริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องคั่วกาแฟ นะครับซึ่งภูตะวันเองนะครับเราสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรนะครับทำเรื่องของ smart farmer นะครับเราทำเกษตรพันธสัญญา ให้พี่น้องเกษตรกรปลูกกาแฟทั่วประเทศแล้วเรารับซื้อคืน นะครับที่เราทำไว้นะครับตรงนี้วันนี้ก็ได้อยู่นะครับเครื่อง คั่วกาแฟต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นเครื่องคั่วกาแฟนะครับวันนี้ลดราคานะครับเหลือ 369,000 บาท นะครับเดี๋ยวน้องอธิบายนิดหนึ่งนะครับ เครื่องตัวนี้การทำงานแบบไหนบ้าง นะครับ วันนี้เราทำเกี่ยวกับกาแฟอยู่ทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้ นะครับภูตะวันเราสนับสนุนปลูกกาแฟขึ้นกองกับกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรนะครับ ในรายการเกษตรพันธสัญญา Contract Farming ที่เราทำอยู่ทั่วประเทศ นะครับ วันนี้เป็นมหกรรมกาแฟเมืองทองธานี นะครับได้นี่เป็นอุปกรณ์นะครับที่เราจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้นะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องคั่วกาแฟ
ค่ะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องคั่วกาแฟค่ะ แล้วก็วัสดุภายในของเราจะเป็นตัวนี้จะเป็น double drum ค่ะ ก็คือ
เข้ามาติดเลย
สามารถรักษาอุณหภูมิ ความร้อนได้ค่อนข้างเสถียรเวลาที่เราคั่ว อุปกรณ์วัสดุภายในที่เราเลือกใช้อะค่ะ มันจะมีระบบ ควบคุมความร้อน ให้มันเสถียรอย่างสมมติว่าอาจจะมีบางรุ่นหรือบางยี่ห้อเขาออกแบบมาอาจเป็น single drum อาจจะทำให้เวลาที่เราคั่วเมล็ดกาแฟเนี่ยอาจจะควบคุมอุณหภูมิค่อนข้างยาก ซึ่งของเราอ่ะจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้เสถียรกว่า แล้วก็สามารถคั่วโปรไฟล์ตั้งแต่ specialty ไปจนถึง commercial ได้ค่ะ
จะไม่ตั้งระบบ auto ได้
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าคั่วเสร็จแล้วเราจะมีระบบบันทึกในแอปพลิเคชันของ Santoker ค่ะ แล้วก็สามารถเรียกโปรไฟล์ที่เรา พอใจแล้วขึ้นมาคั่วใหม่ได้ โดยที่เส้นของการควบคุมเมล็ดกาแฟเนี่ยจะวิ่งตาม ROR ก็คือ แล้วก็จะควบคุมในเรื่องของ Air Temp Bean Temp ได้ค่อนข้างที่จะเสถียร
คั่วได้ทั้งกลาง
อ่อนกลางเข้มได้หมดเลยค่ะ
อ่อนเข้มได้ทั้ง3 อย่างนะครับนี่เป็นเครื่องคั่วกาแฟนะครับของบริษัทของน้องบริษัทชื่อบริษัทอะไรนะ
ค่ะ บริษัท Santoker Thailand ค่ะ
สปเกอร์ไทยแลนด์นะครับก็เดี๋ยวนะครับทางภูตะวันเองซึ่งเราผู้สนับสนุนปลูกกาแฟทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราทำ
ค่ะ
contract farming นะครับโครงการ 60,000 ไร่ที่เราทำอยู่นะครับเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรก็ไปดูนะครับแล้วเราจะติดต่อได้เลยนะครับใครที่ต้องการเครื่องคั่วแบบนี้นะครับสู่หมู่บ้านของท่านนะครับก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดเข้าใน YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมี่ยมได้เลยฝากด้วยครับ
ถ้าตัวนี้จะเป็นระบบใหม่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบใหม่จะเน้นการ
เดี๋ยวโบรชัวร์ไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ขอโบรชัวร์น้องไปด้วย
ไหลเวียนของ ความร้อนภายใน โดยการนำกลับมาใช้ใหม่ จะประหยัดพลังงาน
เวลามัน